ตื่นเช้ามา ก็เห็นนางอยู่กับแม่แล้วครับ ลูกถุงทอง ถุงทองคลอดลูกนะครับพี่น้อง เจ้าชาญกำลังเอา ขี้ ของแม่ทาสะดือครับ ทาสะดือทารอบๆทาเยอะๆนะอาจารย์ทาไปเยอะเลย นั่นแหละ ได้เห็น ได้ลูกสาวถุงทองนะครับผสมพ่อเผือกไว้แต่ ลูกไม่เผือกนะพี่น้องลูกออกมาดำ ไปพากลับไปหาแม่ เดินมั่วเลยครับเดินมา ก่อนมาแล้วเดินมั่วเลย
ต้น มา
ไปลูกไป หน้าตาน่ารักนะครับ
ไป
หน้าตาน่ารักมองแบ้วเชียว
มา
เดินตามพี่ชาญ
มา
ลูกพี่ชาญมั้งตัวเนี้ย
มาลงมาลงมา
เอา จะเดินไปไหนจ๊ะ
เดี๋ยวไปที
เอาเดินล้ม พี่ชาญรู้พี่ชาญช่วยน้องหน่อย
ลงได้
มันเดินตามพี่ชาญ
มามา มา
เอานี่มันลูกพี่ชาญนะเนี่ย
มา
นะ
มา
พอพี่ชาญเรียกไปใหญ่เลยครับ เอาละสิ เมื่อกี้เขาคงเดินหาพี่ชาญนะครับดูดิ อ้าวไม่ต้องบังคับอะไรเลย
นี่
<laughs> ตลกดี เดินตามพี่ชาญ ตัวใหญ่พี่น้องครับแข้งขายาวบืดเลย แข้งขายาว ได้สมใจสักทีหนึ่งตัวเมีย รอมานานแล้วครับหลังจากน้องพลอยคลอด3 เดือนแล้ว เข้าเดือนที่4แล้ว มาได้ตัวเมียอีกตัวเหลือตัวสุดท้ายได้ลุ้นนะพี่น้องปี ตัวสุดท้ายได้ลุ้น ปีนี้ก็ลูกของ น้องพุนพินนะฮะน้องพุนพิน เนี่ยรกยังไม่หลุดเลยนะครับน่าจะคลอดช่วง ที่5นะฮะ ผมไม่เห็นเลยนะคลอดตื่นขึ้นมาเจ้าชาญเรียกอาจารย์ ควายคลอดลูกแล้วอ่ะ กำลังจะปล่อยควายไปกินหญ้า เอาละครับเดี๋ยวเราเจ้าชาญปูฟางก่อนครับ ปูฟางนี่ไม่ได้ปูให้ลูกนอนนะฮะปูเพื่อจะเอารก เมื่อคืนพลาดรกยายไปแล้วครับ <laughs> รกยาย เราหลับกันก่อนครับไม่รู้ตอนไหนผมก็นอนเฝ้าวงจรปิดอยู่ ชาญก็เหนื่อย อากาศร้อนด้วยก็เลย พากันนอน แต่ตัวนี้น่าจะไม่พลาดแล้วครับรก เดี๋ยวจะไป ตามพี่สาวมาเฝ้า พลังน้ำนมแม่ถุงทองนี่ไม่ต้องห่วงครับพี่น้อง พลังน้ำนมนี่สุดยอด นมดีมากครับ แล้วก็
อะไรพี่ใหญ่จะเรียกอะไรนู่นก็มีอยู่โอ้จะเอาทั้งสองเลยนะ
ไม่ใช่ลูกยาย
พี่ใหญ่จะเลี้ยงทั้งสองเลย
นมยายก็เยอะคลอด พร้อมๆกันเลย ถุงทองนี่ผสมวันที่26พฤษภาปี64ยายผสมวันที่23พฤษภา ขอโทษทีครับถุงทองผสมวันที่23พฤษภา64ยายผสมวันที่26พฤษภา64ครับก็มาคลอดเมษา ยายคลอดก่อน1วัน ถุงทองก็คลอดตาม อ้าวพี่ชาญทำอะไรหนูวะ <laughs> พี่ชาญเอาฟางโปะหัวหนูแล้ว สีสวยนะครับเป็นพ่อเผือกทั้งคู่นะครับผมเอาล้านมนาทับไว้ ผมนี่สงสัยจะไม่ได้ลูกควายเผือกซะแล้วพี่น้อง เนี่ย ใช้พี่ล้านทับทั้งคู่เลยนะฮะเพราะผมอยากจะได้ลูกควายเผือก อยากจะสร้างฝูงควายเผือก ฝันยังไม่เป็นจริงครับพี่น้องฝันยังไม่เป็นจริง ก็ยังได้ลูกควายดำอยู่ นะ โอ้ย ออกเผือกให้ปลาสักหน่อยก็ไม่ได้เป็นตัวเมียแล้วยายคลอดลูกตัวผู้3ตัวติดพี่น้องเอ๋ย3ตัวติดๆนะ ส่วน ถุงทองนี่สลับ นะครับท้องแรกเขาคลอดตัวผู้ มาท้องที่สองนี้คลอดตัวเมียให้นะครับ เฮ้ยน้ำล้นหรือเปล่าไม่รู้ โชคดีแต่เช้าวันนี้ได้ลูกควายแข็งแรงครับพี่น้องอย่างนี้ถือว่าแข็งแรงมาก ไม่ผิดหวังเลยครับ ฝากให้พี่น้องติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะแจ้งชื่อตอนเย็นนะทั้งสองตัวเลย ยายพี่น้องครับผมมีดูให้ดูอีกที ยายเป็นควายหางสั้นแต่ผสมพ่อไหนไปกระหางยาวนะครับลูกยายนี่หางยาวทุกตัว มาผสมที่นี่ดูเด็กลูกตัวนั้นก็ตัวผู้นั้นก็หางยาวเลยเข่า ถุงทองก็เป็นควายหางสั้นถุงทองนี่เป็นหลานยายนะครับ ถุงทองเป็นหลานยายพี่น้องเห็นไหมเขาหางสั้นแต่ลูกออกมาดูสิครับ หางเลยข้อเข่าไปเลย ลูกชายเขาก็หางเลยข้อเข่า อย่างนี้ควายหางสั้นนี่พัฒนาไม่ยากครับพี่น้องเอาดูเอาได้นะครับ โอเคครับฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับ